สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับไม่มีอะไรอัปยศอดสูนอกไปจากการที่ผู้นำของประเทศหนึ่งนะครับเพื่อน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
กล่าวหา
สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ดูถูกหยามเกียรติแม่ทัพของประเทศตัวเองที่ยอมเสียสละความสุขส่วนตัวนะครับและชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องผลประโยชน์และอธิปไตยของประเทศชาติครับเพื่อนๆโดยแอบลักลอบโทรศัพท์คุยกับศัตรูนะครับไกล่เกลี่ยผลประโยชน์และก็บูลลี่ด้อยค่าว่าแม่ทัพเป็นฝ่ายตรงข้ามสรุปนะครับเพื่อนไอคนที่เป็นผู้นำนี่เป็นฝ่ายเดียวกับศัตรูเหรอครับ <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้ยืนแถลงข่าวไม่มีการขอโทษประชาชนไม่มีการตัดสินใจวางมือทางการเมืองตายเลยบันเทิงกระมึงคราวนี้เป็นผู้นำประเทศที่ไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยเหรอครับเพื่อนๆอนุญาตให้เขาเนี่ยมาล้างผลาญงบประมาณภาษีของประชาชนตัวเองยกตัวอย่างให้ประชาชนบุตรหลานจากประเทศอื่นที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนอย่างประเทศเพื่อนบ้านเดินข้ามฝั่งมาเรียนในโรงเรียนที่ใช้งบประมาณของภาษีประชาชนตัวเองนี่ยังไม่รวมกับโครงการที่จะไปสร้างให้เขาอีกยกตัวอย่างเช่นสะพานมิตรภาพบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหรือแม้กระทั่งนะครับปล่อยปละละเลยให้แรงงานต่างด้าวจากประเทศอื่นหรือเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศตัวเองโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่มีอำนาจในการต่อรองเลยเลยครับถึงต้องโทรไปง้อคานหมอบยังก็เองนั่นแหละครับเพื่อนๆไปขอความเห็นใจกับเขาแล้วก็บอกว่าท่านแม่ทัพเนี่ยนะครับพูดเอาเท่เอามันนะครับเพื่อนๆแถมทำไมรู้ไหมครับอยากได้อะไรก็จะจัดให้ตายเลยถ้าหากมันเกิดบังเอิญอยากได้ท่านผู้นำไปเป็นภรรยาคนต่อไปหรือเอาไปนอนชั่วครั้งชั่วคราวนี่ต้องยอมพีกายพีใจให้มันหรือเปล่าเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้ประสาทกูจะเสียนะครับไอเอ็นเปื่อยยุ่ย <laughs> บอกตรงๆนะครับตอนแรกนึกว่าพ่อโง่ลูกโง่กว่าพ่ออีกนะครับเพื่อนๆคิดว่าพ่อเนี่ยขายแต่ชาติไอ้นี่ลูกก็มาขายชาติเหมือนกันตายเลยมึงจะเป็นกันทั้งโคตรทั้งเง่าไม่ได้นะครับเพื่อนแล้วทำไมถึงต้องใช้คำว่าโง่ครับเพราะไม่มีอำนาจต่อรองอะไรมันเป็นไปได้ยังไงประเทศตัวเองก็เหนือกว่าเขานะครับมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสรรพกำลังนะครับความสามารถศักยภาพทางเศรษฐกิจครับเพื่อนๆแต่กลับไม่มีอำนาจใช้อะไรได้เลยครับเพื่อนๆ <laughs> ตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้แล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นเรื่องน่าอัปยศอดสูครับเพื่อนๆเอาก็คนที่เจรจาต่อรองก่อนหน้านี้ที่โทรไปอะไอ้นั่นเป็นลูกหลานทาสนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ มึงโง่กว่าลูกหลานทาสอีกเหรอครับเพื่อนๆถึงปล่อยให้เขาเนี่ยนะครับเพื่อนได้ใช้วิธีการที่บอกตรงๆนะครับถ้าเกิดไอ้นั่นฉลาดอะโอ้โหมันมีอำนาจต่อรองตั้งเยอะไอ้แอดมินก็บอกแล้วว่าให้ไอ้นั่นมันปกครองไปครับเพื่อนเพราะอะไรนะครับเอ้าก็แหมมันโง่ดีนะครับมันไม่มีใครหรอกนะครับที่จะสอนให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่ฉลาดพัฒนาประเทศไม่ได้กลายเป็นประเทศยากจนกันดารแต่นะครับถึงมันจะทำได้แค่นั้นน่ะไม่น่าเชื่อนะครับมีคนอยากคานหมอบไปคุยกับมันด้วยนะครับ <laughs> ตายเลยนะครับหนักเลยไอ้นี่ลูกมหาเศรษฐีนะครับได้รับโอกาสมาเป็นผู้นำประเทศครับเพื่อนๆสงสัยบิดาตามใจมาตั้งแต่เด็กเลยทำอะไรไม่เป็นนะครับเพื่อนโอ้โหทุกอย่างเนี่ยมีหมดเลยรอบตรงรอบตัวที่ปรึกษาแต่กลับไม่สามารถไขว่คว้าเอามาเป็นอำนาจในการต่อรองได้เลยครับเพื่อนๆแล้วจะไม่ให้ไอ้แอดมินเนี่ยนะครับที่เป็นชาวบ้านชาวช่องเนี่ยตาสีตาสาไอ้เป๋อไอ้ป่องเรียกว่าโง่เหรอครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้ดีนะครับว่าประเทศนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีกษัตริย์ปกครองไม่เช่นนั้นนะครับเพื่อนโดนประหารเจ็ดชั่วโคตรไปแล้วนะครับ <laughs> ตายเลยที่เล่ามาทั้งหมดนะครับคือเรื่องของเรื่องมันมีนักการเมืองในบ้านเราเนี่ยแหละครับเพื่อนๆมันชอบอ้างเรื่องประชาธิปไตยนะครับเพื่อนๆมันชอบอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพพลดอนภาพไม่ให้แบ่งแยกกันอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือแรงงานต่างด้าวแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ผู้นำประเทศนั้นน่ะมันก็เป็นเชื้อสายต่างด้าวตรงไหนล่ะครับที่ดูเหมือนว่ามันรักชาติครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับส่วนตัวคิดว่าประเทศเราเนี่ยควรเลิกแจกจ่ายสัญชาติให้กับไอ้ผู้ที่อพยพมาจากประเทศเพื่อนบ้านได้แล้วและก็ควรยกเลิกข้อบทกฎหมายนะครับเกี่ยวกับกรณีเรียนจบปริญญาตรีร้องขอสัญชาติได้เพราะอะไรนะครับเอาไอ้แอดมินหวาดกลัวฝันผวานะครับกลัวจะมีนายกขายชาติเหมือนเขาก็มัน <laughs> โอ้ยงามไส้
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ไอ้โรตาปอน